สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะครับ นี่เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะพามาดูถนน ดอกไม้ครับผม นี่ มากับสมาชิกบิ๊กไบค์ครับ
ทางไหน ทางนี้เหรอ
เราย้อนขึ้นมา
ย้อนนะ ย้อนได้ไหม
ขี้ไก่ เขาใส่ขี้ไก่
รถ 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 เออ รถมาอยู่
One two โอเค
เราถอดหมวกคนเดียว
นี่ครับผม แก๊งบิ๊กไบค์ของเรา รถมา
รถมานะจ๊ะ
โคตรเหม็นเลย
หอม
ระวังรถข้างหลัง
วันนี้พามาเที่ยวถนนดอกไม้เขาใหญ่ครับผม นำทีมโดยเสี่ยบี้พวกวัวซิ่งครับผม วันนี้เป็นถนนที่สวยงามมาก
ใช่ไหม
ฝั่งนี้มันจะเห็นเนินลงไป นี่ครับผม มาชิกบิ๊กไบค์
กระโดดนะ รถมานะ
นี่
รถมา รถมา
ให้ FC มาเที่ยวครับผม วันนี้มาผ่อนคลายกัน สนุกสนานกันไป ตามภาษาคนวันหยุดครับ ก็วันนี้ก็วันเด็กครับ วันเด็กแห่งชาติ เราก็เด็กเหมือนกันครับ เราก็เคยเป็นเด็กมาก่อน นี่ อันนี้เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะพามาเป็นเด็กอีกวันหนึ่ง มาย้อนยุคเด็กครับผม
พร้อมนะ พร้อมนะ ทางไหน กล้องไหนอ่ะ
เอา
รถมา
เดี๋ยว
รถมา
เดี๋ยว
รถมา
หลบรถก่อน
รถมา
สนุกสนานกันไปครับผม พา FC มาเที่ยวด้วยกันเด้อ มาเห็นถนนดอกไม้
ฮัลโหล ฮัลโหล FC FC
นี่พี่สาวครับ พี่สาว พี่พาคนสวย เจ๊คอกวัวซิ่ง
กดติดตามด้วยนะคะ
อันนี้พี่อิ๋วเมียหลังครับ กำลังจะเปิดช่อง
ทางไหน
นี่สมาชิก ถ่ายโดยฝรั่งเคนครับ
หนึ่ง สอง เอาใหม่ หนึ่ง สอง
ทำอะไรกันครับ
โดดไม่ไหว
ทำอะไรกัน หนักตูดครับ
เมื่อคืนกินบักนาวอะไร
หนักตูดก็หนักตูด นี่ถนนดอกไม้นะครับผม ถนนดอกไม้ เขาใหญ่กัน นี่มาเลาะเขาใหญ่กันครับผม สนานกันไปครับ นี่ดอกไม้สวยมาก เรียกดอกอะไรไม่รู้
ไปไหว้พระบนเขา
เรียกดอกอะไรนะครับ พี่เรียกดอกอะไรนะ
ทองอุไร
ใช่เหรอ
เออ
ทองอุไร
อ่ะ ทองอุไรครับผม ใครมาดูแล้วเห็นทองอุไรก็จะร่ำจะรวยครับ วันนี้เรามาเป็นเด็กกัน นี่เด็กหมดเลยอยู่เนี่ย ไม่มีคนแก่เลย
เออ นี่สวย
วันนี้วันเด็ก วันนี้วันเด็ก แก๊งบิ๊กไบค์ครับผม มีแต่คันสวยๆ บิ๊กไบค์ของเรา 650F 650F 2 คัน อันนี้มาใหม่ ADV 160 แต่งโดยพวกอะไรกิโตโกะ มาตรฐาน นี่ตัวแรงครับม้าแดง 500X ของเรา พาพี่น้องไปชมไป ดูครับผมไปเรื่อยๆ วันนี้ทริปเที่ยวเขาใหญ่ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผม ใครมาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เสี่ยโอ๊ตดั้มซิ่งพาเลาะจะพาไปเลาะวันนี้เลาะทั้งวันเลย จะลงคลิปให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันเรื่อยๆครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ